ดาราเล่นหนังชีวิต ดินเนอร์มื้อแรกกับเสี่ย คอนโดหรูย่านทองหล่อในค่ำวันฝนพรำชุดเดรสสีดำแขนยาวแขนปิดมิดชิดแต่พอดีตัวยังไม่อาจปิดบังรูปร่างงามระหงของขวัญข้าวดาราสาววัยสามสิบที่ชื่อเสียงเคยโด่งดังบนจอทีวีเมื่อหลายปีก่อนบัดนี้กลับต้องยืนหน้ากระจกเช็คตัวเองอย่างประหม่า ชุดนี้โอเคหรือยังนบ เธอถามคนข้างกายผู้เป็นทั้งผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยยังเล่นซีรีส์น้ำเน่าช่องเคเบิล นบลอบถอนหายใจก่อนจะปรับผ้าคลุมไหล่ของเธอให้เข้าที่ โอเคแล้วเธอไม่ได้ไปขายตัวนะข้าว เธอแค่ไปนั่งกินข้าวฟังผู้ใหญ่คุย แล้วก็กลับ แต่มันก็รู้สึกไม่โอเคอยู่ดีอนบ เหมือนเรากำลังขายศักดิ์ศรีตัวเอง ถ้าเธอไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปนะฉันไม่ได้บังคับ แต่แม่เธอคงต้องรอเงินค่ารักษาอีกนานหน่อย ขวัญข้าวหลบสายตามองไปที่กระเป๋าสตางค์ที่แบนราบแทบไม่มีเศษเหรียญเหลืออยู่ เงินในบัญชีก็มีแค่หลักพันแถมยังติดหนี้ค่าผ่อนคอนโดหนี้บัตรเครดิตและค่ารักษาแม่อีกก้อนใหญ่ เขาแค่ขอเจอครั้งเดียวใช่ไหม เสียงเธอสั่นเบาอย่างพยายามกลืนก้อนอะไรบางอย่างในลำคอ นบยักหน้า แค่กินข้าวดินเนอร์หรูที่โรงแรมไม่มีห้องไม่มีเรื่องอย่างว่าฉันเช็คแล้วเขาไม่ใช่คนลวนลามแค่ขี้เหงา รถเบนซ์สีดำพาขวัญข้าวมาถึงโรงแรมหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา เธอก้าวลงจากรถด้วยใจเต้นระรัวพนักงานโค้งให้เธอเหมือนยังจำเธอได้ว่าเป็นคนดังในอดีต เมื่อเปิดประตูห้องอาหารส่วนตัวเสียงเพลงบรรเลงคลอเบาๆต้อนรับเธอเข้าสู่ห้องกว้างที่ตกแต่งด้วยแสงไฟสลัว เธอเห็นชายคนหนึ่งนั่งอยู่ก่อนแล้ว เขาลุกขึ้นยืนเมื่อเห็นเธอชายวัยห้าสิบปลายรูปร่างสูงใหญ่แต่งตัวดีผมขาวแซมข้างขมับอย่างมีเสน่ห์เขายิ้มบางๆและเดินเข้ามายื่นมือให้ สวัสดีครับคุณขวัญข้าว ผมชื่อวิทย์ยินดีที่ได้พบคุณในคืนนี้ มือของเขาอุ่นและสายตาก็อ่อนโยนกว่าที่เธอคาดไว้ เชิญนั่งครับผมสั่งไวน์แดงกับเนื้อวากิวไว้แล้วไม่แน่ใจว่าคุณจะทานหรือเปล่า ขวัญข้าวพยักหน้ารับด้วยรอยยิ้มจาง หาหะ ในหัวมีแต่คำถามว่าเขาคาดหวังอะไรจากเธอ แต่มื้อนี้กลับเงียบสงบเขาเล่าเรื่องงานการเดินทางธุรกิจและความชอบดูหนังเก่าๆของเขาโดยไม่แตะต้องตัวเธอเลยแม้แต่ปลายนิ้ว จนกระทั่งอาหารจานสุดท้ายหมดลงเขาเพียงหยิบซองบางๆจากกระเป๋าและยื่นให้เธอ ของตอบแทนสำหรับค่ำคืนนี้ ผมชอบคุยกับคุณมากนะครับ ขวัญข้าวรับซองมาเงียบๆและมองหน้าเขาอย่างสับสน คุณไม่คิดจะชวนฉันไปต่อเหรอคะ เขาหัวเราะเบา หาหะ ผมแก่เกินจะทำอะไรแบบนั้นแล้วล่ะคุณขวัญข้าว ผมแค่อยากมีคนคุยด้วย คนที่ไม่เสแสร้งและคุณคือคนนั้น ขวัญข้าวเดินออกจากโรงแรมคืนนั้นด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถาม แต่สิ่งที่แน่ชัดคือเงินในซองนั้นเพียงพอให้เธอหายใจได้อีกเดือนหนึ่ง และบางอย่างในใจก็เริ่มหวั่นไหวโดยไม่รู้ตัว เสี่ยคนนี้ไม่ธรรมดา ขวัญข้าวตื่นเช้าในคอนโดที่เงียบเหงาเธอวางซองเงินที่ได้จากเมื่อคืนไว้บนโต๊ะหน้าโทรทัศน์ไม่กล้าแม้แต่จะเปิดดูว่ามีเท่าไหร่ ในหัวเธอเต็มไปด้วยคำถาม ผู้ชายอะไรพาไปกินข้าวเฉยๆแล้วให้เงินเป็นหมื่น ไม่ถามไม่แต่ไม่เสนออะไรที่สกปรกเลยสักนิด เสียงแจ้งเตือนไลน์ดังขึ้นเป็นข้อความจาก นบ นบ เสี่ยวิทย์ฝากขอบคุณบอกว่าคุยสนุกมาก ถ้าขวัญโอเคเขาอยากเจออีกครั้งเสาร์หน้า ขวัญข้าวจ้องโทรศัพท์อยู่นานก่อนจะพิมพ์ตอบไปสั้น หาหะ ขวัญแค่กินข้าวใช่ไหม นบใช่แน่นอนฉันรับปากแทนได้ เสาร์ถัดมาขวัญข้าวไปพบเสี่ยวิทย์อีกครั้ง คราวนี้เขาพาเธอไปทานอาหารไทยโบราณในบ้านไม้สักริมแม่น้ำย่านบางกระเจ้าที่เขาดัดแปลงเป็นเรือนรับรองส่วนตัว ที่นั่นไม่มีใครนอกจากคนใช้ที่มาคอยเสิร์ฟเป็นระยะและแมวจรจัดสองสามตัวที่เดินออดอ้อนอยู่ใต้โต๊ะ ผมมาที่นี่เวลาคิดอะไรไม่ออกเสี่ยวิทย์บอกที่นี่ไม่มีเสียงเมืองไม่มีใครเรียกผมว่าเสี่ยมีแต่คุณที่เรียกชื่อผมว่าคุณวิทย์แค่นั้นก็สบายใจมากแล้ว ขวัญข้าวหัวเราะเบา หาหะ เพราะฉันไม่ชินกับคำว่าเสี่ยมันฟังดูเหมือนละครน้ำเน่า เสี่ยวิทย์หัวเราะตามก่อนยื่นจานหมี่กรอบให้เธอ คุณรู้ไหมผมติดตามผลงานคุณมาตั้งแต่เรื่องฝนหลงฤดูแล้วนะ ขวัญข้าวเงียบไป ละครเรื่องนั้นฉันเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆเล่นแข็งจะตาย แต่มันมีแววไงผมเห็นคุณมีตาเศร้าๆเหมือนคนที่ผ่านเรื่องหนักๆมาทั้งที่อายุก็ยังน้อยมันทำให้คนดูเชื่อว่าคุณเสียใจจริงๆแม้จะเล่นแข็งนิดๆก็เถอะ ขวัญข้าวนิ่งไปพักหนึ่งหัวใจอบอุ่นอย่างประหลาด ไม่เคยมีใครพูดถึงเธอแบบนั้นมานานแล้ว ตั้งแต่ชื่อเสียงเธอเริ่มจางหายไปจากแสงไฟ หลังมื้ออาหารเสี่ยวิทย์ยื่นของเล็กๆชิ้นหนึ่งให้เธอ เป็นหนังสือรวมบทกวีเล่มเก่าหน้าปกซีดจาง ผมไม่รู้ว่าคุณชอบอ่านหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันเหมาะกับคุณ ขวัญข้าวเปิดดูผ่าน หาหะ ในหน้าสุดท้ายเขียนด้วยลายมือว่า โลกอาจไม่สวยงาม แต่เรายังมีค่าพอให้ใครบางคนเห็น วิทย์ เธอกำของขวัญไว้แน่นกว่าเงินสดในซองเมื่อสัปดาห์ก่อนเสียอีก และในค่ำคืนนั้นขณะเธอกำลังกลับถึงคอนโด เสียงโทรศัพท์จากนบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ข้าวฉันต้องเตือนเธอไว้ก่อนนะ ว่าอะไร วิทย์ไม่ธรรมดาอย่างที่เธอคิดหรอก หมายความว่ายังไง เขาไม่ใช่แค่เสี่ยอสังหาเขาคือเจ้าของเครือโรงแรมหรูเกือบสิบแห่งในเอเชีย และเขากำลังจะเป็นข่าวหน้าหนึ่งอีกไม่นานนี้ เสียงปลายสายเงียบไปก่อนนพจะพูดต่อช้า หาหะ เขามีอดีตภรรยาเป็นนักข่าวใหญ่ในวงการ และเธอกำลังตามสืบว่าเขาเริ่มคบใครคนใหม่ที่อาจทำให้เขาเสียชื่อ ขวัญข้าวนิ่งไปมือที่ถือหนังสือบทกวีเริ่มสั่น นี่เธอกำลังก้าวเข้าไปในอะไรบางอย่าง ที่อาจไม่ใช่แค่เรื่องของความเหงาและมื้ออาหารอีกต่อไป ของขวัญในข่าวลือ หนึ่งสัปดาห์หลังจากมื้อเย็นที่บางกระเจ้า ขวัญข้าวใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในคอนโดพยายามไม่ออกไปไหนไม่โพสต์ไม่รับงาน แม้แต่นบก็เริ่มสังเกตว่าเธอเงียบเกินไป เธออ่านหนังสือบทกวีที่เสี่ยวิทย์ให้ไว้ซ้ำไปซ้ำมาจนจำแทบได้ทุกวรรคทุกบท ไม่ใช่เพราะบทกวีไพเราะเพียงอย่างเดียว แต่เพราะลายมือเขาในหน้าสุดท้ายยังคงทำให้ใจเธอสั่นได้ทุกครั้ง โลกอาจไม่สวยงาม แต่เรายังมีค่าพอให้ใครบางคนเห็น วันนั้นเองโทรศัพท์ของเธอก็สั่นขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่ใช่นบ มันเป็นสายจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก คุณขวัญข้าวใช่ไหมคะดิฉันนักข่าวจากช่อง จี วัน อยากสอบถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคุณวิทย์สุขธนกิจค่ะ เธอชะงักแทบทำมือไม่นิ่ง ขอโทษนะคะดิฉันไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ แต่มีภาพของคุณกับเขาที่เรือนริมน้ำถูกส่งมาหลายชุดค่ะ และมีภาพหนึ่งที่คุณถือหนังสือบทกวีเล่มนั้น ตรงกับเล่มเดียวกับที่มีในห้องทำงานของคุณวิทย์ หัวใจขวัญข้าวหล่นวูบ ใครเป็นคนถ่าย ทำไมถึงมีภาพ แล้วเสี่ยวิทย์รู้หรือยัง เธอรีบโทรหานบทันที นบ ฉันโดนนักข่าวโทรมาเรื่องเสี่ยวิทย์ พวกเขามีรูปเราที่บ้านไม้ มีแม้แต่รูปหนังสือที่เขาให้ด้วย เสียงนบตกใจไม่แพ้กัน เป็นไปได้ไง เขาบอกว่าไม่มีใครตามเขาเลยนะข้าวบ้านหลังนั้นก็เงียบไม่มีรปภไม่มีคนแปลกหน้า งั้นต้องมีคนใกล้ตัวที่ส่งข่าวให้สื่อ หรือไม่ก็อดีตภรรยาของเขา นบเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะพูดเบา หาหะ ข้าว ฉันรู้ว่าเธอเริ่มรู้สึกอะไรกับเขาแล้ว แต่ถ้าเรื่องมันจะเช้ามันจะไม่จบง่ายๆนะ เย็นวันนั้นขวัญข้าวได้รับข้อความจากเบอร์ของคุณวิทย์เป็นครั้งแรก ไม่ใช่ผ่านนบ คุณวิทย์ ขวัญครับคืนนี้ผมอยากเจอคุณหน่อย ผมมีบางอย่างต้องบอกคุณก่อนที่คุณจะได้ยินจากปากคนอื่น ขวัญข้าวอ่านข้อความนั้นอยู่หลายนาทีก่อนจะพิมพ์ต่อไป ขวัญ เจอกันที่เดิมไหมคะ คุณวิทย์ ไม่ครับ คืนนี้ขอเป็นที่อื่น ผมจะพาคุณไปเจอสถานที่หนึ่งที่ผมไม่เคยพาใครไปเลย รถ เอส ยู วี สีเทาเข้มขับมารับเธอในอีกไม่ถึงชั่วโมง ขวัญข้าวนั่งเงียบข้างกายคือชายวัยห้าสิบปลายที่ดูไม่เหมือน เสี่ย ในสายตาสื่อเลยแม้แต่น้อย ผมขอโทษนะครับที่ทำให้คุณต้องมาพัวพันกับเรื่องแบบนี้ เขาเริ่มพูด คนที่ถ่ายภาพคุณกับผมคือคนในบ้านผมเอง อดีตภรรยาผมให้เงินเขาแลกกับการสอดแนมผมทุกฝีก้าว แล้วตอนนี้คุณจะ ผมจะไม่ปล่อยให้คุณตกเป็นเหยื่อของอดีตผมขวัญ เขาหยุดรถหน้าบ้านไม้ทรงไทยสองชั้นที่ดูสงบมาก แต่ภายในกลับอบอุ่น ที่ผนังมีภาพถ่ายฟิล์มเก่าภาพหนังคลาสสิกภาพชายคนหนึ่งที่กำลังยิ้มและผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนห่างออกไปเล็กน้อย นั่นอดีตภรรยาผม เขาชี้ให้ดู เรารักกันมากแต่สื่อทำให้เราพังเราทะเลาะกันเพราะข่าวลือคำครหาและความกลัวว่าจะเสียชื่อเสียง เขาหันมามองเธอตรง หาหะ แต่กับคุณผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นอีก ขวัญข้าวหลบสายตามือกอดหนังสือบทกวีเล่มนั้นไว้แน่น เธออยากเชื่อว่าเขาไม่ได้แค่เหงา แต่เขากำลังจริงใจกับเธอ มากกว่าที่เธอเคยคิด จากเสี่ยสู่คนที่ใจเต้นให้จริง หลังจากคืนนั้นขวัญข้าวไม่ได้เจอคุณวิทย์อีกหลายวัน แม้เขาจะส่งข้อความมาทุกคืนก่อนนอน เช่น วันนี้ผมดูหนังเรื่องเก่าที่คุณเคยเล่น คุณชอบข้าวต้มปลาทะเลใช่ไหมครับผมเพิ่งเจอร้านอร่อยแถวบางโพ ดูแลตัวเองด้วยนะครับฝนตกทุกวันเลยช่วงนี้ แต่เขากลับไม่ชวนเธอออกไปไหนอีกเลย ราวกับกำลังเว้นระยะให้เธอได้คิด ขวัญข้าวยอมรับกับตัวเองว่าเธอคิดถึงเขา ไม่ใช่แค่เพราะความอบอุ่นที่เขาให้ แต่เพราะเธอรู้สึกปลอดภัยและเป็นตัวเอง มากกว่ากับใครคนไหนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา บ่ายวันหนึ่งนบโทรมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ข้าวเธอติดรายชื่อ shortlist ละครช่องใหญ่ผู้กำกับคนดังมาก แต่เขาบอกว่าอยากเจอตัวเธอก่อนเขาได้ยินข่าวกับเสี่ยแล้วนิด หาหะ ถ้าเคลียร์ได้เขาโอเคจะดึงกลับมา cast ขวัญข้าวนิ่งงัน เธอรู้ดีว่าเคลียร์ได้ในวงการหมายถึงอะไร แค่บอกว่าไม่จริงหรือมีแค่เรื่องเงินไม่มีความสัมพันธ์ เธอก็จะได้โอกาสกลับมาอีกครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้เธอกัดปากแน่นคือ เธอไม่อยากพูดแบบนั้น เพราะมันไม่จริง เย็นวันเดียวกัน เธอตัดสินใจส่งข้อความไปหาคุณวิทย์เป็นครั้งแรก ขวัญพรุ่งนี้คุณว่างไหมคะฉันอยากกินข้าวต้มปลาทะเล เขาตอบกลับแทบจะทันที คุณวิทย์ว่างครับว่างมากเลย ร้านข้าวต้มเจ้าเก่าย่านบางโพแม่น้ำ ลมเย็นพัดมาต้องเส้นผมที่ปลิวเบา หาหะ คุณวิทย์นั่งฝั่งตรงข้ามมองเธอยิ้มยิ้มขณะที่เธอซดน้ำซุปร้อน คุณยังเหมือนเดิมนะครับ เหมือนยังไงคะ เหมือนตอนที่ผมดูคุณในละครเรื่องแรกยังมีแววตาที่ไม่ได้แสดง เธอหลบตากัดปากเล็กน้อย ฉันจะกลับไปแคสละครถ้าเขารับฉัน อาจมีคำถามเรื่องคุณ คุณวิทย์วางช้อนลงช้าๆแล้วพยักหน้า คุณไม่ต้องกังวลเรื่องผมหรอกนะ ผมไม่อยากให้คุณเสียโอกาสเพราะผม แต่ฉันไม่อยากโกหก ขวัญ เขาเอื้อมมือมาวางทับบนมือของเธอเบา หาหะ เป็นครั้งแรกที่เขาแตะต้องเธอโดยไม่ขออนุญาตแต่เธอไม่ได้ดึงกลับ กลับรู้สึกว่ามือเขาอบอุ่นจนหัวใจเต้นช้าลงอย่างประหลาด ถ้าคุณจะพูดอะไรในวงการก็พูดไปเถอะครับ แต่แค่อย่าโกหกตัวเอง เธอเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ แววตาของเขามีทั้งความหวังและความกลัว คุณหมายความว่า ผมแค่อยากรู้ว่าคุณรู้สึกกับผมยังไง ถ้าไม่มีเรื่องเงินไม่มีเรื่องสื่อไม่มีอดีตของผม แค่คุณกับผม ขวัญข้าวเม้มปากแน่นน้ำตารื้นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ฉันไม่รู้ว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นเริ่มจากมื้อไหน แต่ตอนนี้ฉันรู้แค่ว่าฉันไม่ได้อยากกินข้าวกับใครนอกจากคุณ คืนนั้นฝนตกอีกครั้ง เธอนั่งมองสายฝนผ่านกระจกหน้าต่างห้อง ในมือมีหนังสือบทกวี ข้างๆมีกล่องเล็กๆที่เขาส่งมาให้ขนมเปี๊ยะไส้เค็มที่เธอเคยพูดว่าเคยชอบตอนเด็ก และข้อความอีกข้อความที่ทำให้เธอยิ้มทั้งน้ำตา คุณวิทย์ขอบคุณที่ไม่กลัวใจตัวเองครับ ใบหน้ายิ้ม มือข้างนั้นที่ฉันไม่อยากปล่อย หลังคืนฝนตกขวัญข้าวตื่นขึ้นพร้อมกับแสงแดดอ่อนๆที่ลอดผ้าม่านเข้ามา เธอเปิดโทรศัพท์เจอข้อความจากคุณวิทย์ คุณวิทย์เมื่อคืนฝนตกแรงผมนึกถึงคุณตลอดเลยครับ รู้ไหมว่าถ้ามีใครสักคนให้กอดในคืนแบบนั้นมันจะอุ่นแค่ไหน ขวัญข้าวอ่านข้อความนั้นแล้วหัวใจเต้นแรง เธอไม่ตอบแต่ยิ้มกับตัวเองก่อนจะเดินไปต้มกาแฟแก้วแรกของเช้าวันใหม่ บ่ายวันเดียวกัน คุณวิทย์ชวนเธอไปสวนไม่ใช่ร้านหรูไม่ใช่บ้านไม้ริมน้ำแต่เป็นสวนกลางเมืองที่ร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้หลากชนิด เขาใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวพับข้อศีรษะมีหมวกปีกกว้างสีครีมที่ทำให้ดูเด็กลงหลายปี คุณมาทำอะไรที่นี่เป็นประจำเหรอคะ ครับผมชอบเดินดูอะไรที่เติบโตช้า หาหะ เหมือนความรู้สึกของผมที่ใช้เวลากว่าจะกล้าเดินเข้าหาคุณแบบนี้ เธอชะงักนิดหนึ่งแล้วก็หัวเราะเบา หาหะ เสี่ยพูดเป็นกลอนเลยนะคะ แปลว่าชมใช่ไหมครับ เขาหัวเราะกลับก่อนจะยื่นมือมา เดินกับผมไหม มือใหญ่ของเขาเปิดออกตรงหน้า ขวัญข้าวลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่สุดท้ายก็ค่อยๆวางมือลงในนั้น มันอุ่นเหมือนครั้งที่แล้ว แต่คราวนี้เธอไม่รีบปล่อย บ่ายวันนั้นพวกเขาเดินคุยกันเรื่องทั่วไป เรื่องหนังที่ชอบเรื่องวัยเด็กของคุณวิทย์ที่เติบโตมากับยายในชุมชนเล็ก หาหะ เขาเล่าว่าเขาเคยไม่มีอะไรเลยมีแค่คำสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ยอมให้ชีวิตธรรมดา แต่พอมีหมดทุกอย่างแล้วกลับไม่มีใครกล้าเดินข้างผมแบบไม่กลัว ขวัญข้าวหันมามองเขา แววตาเขาไม่ได้เศร้าแต่มันมีบางอย่างที่ลึกและนิ่งเกินกว่าจะอธิบาย ฉันไม่กลัวค่ะ แต่ฉันกลัวอย่างเดียว ว่าฉันจะเป็นจุดอ่อนของคุณถ้าสื่อกลับมาโจมตี เขาหยุดเดินแล้วกุมมือเธอไว้แน่นขึ้น ถ้าคุณจะเป็นจุดอ่อนผมก็จะเป็นเกราะให้คุณเอง เย็นวันนั้นขวัญข้าวกลับถึงคอนโดพร้อมขนมถุงเล็กๆจากตลาดสวน เธอยังยิ้มไม่หุบเมื่อเห็นข้อความในกล่องข้อความ เฟซบุ๊ก ของเธอ ซองจดหมายบุษกรเจริญวิทย์ส่งข้อความหา ฉันอยากคุยเรื่องคุณวิทย์กับเธอหน่อยลับๆขวัญข้าวชะงักทันที เธอจำชื่อผู้หญิงคนนี้ได้ดีบุษกรคืออดีตภรรยาของคุณวิทย์ นักข่าวสาวชื่อดังที่โด่งดังในฐานะนักเจาะลึกระดับประเทศ เธอกดเข้าไปอ่านข้อความต่อ ฉันไม่ได้เกลียดเธอหรอก แต่เธอกำลังตกอยู่ในเกม เสี่ยหน้าเขาไม่ได้เหงา เขาแค่ยังตัดใจจากฉันไม่ได้ และกำลังใช้เธอเป็นเครื่องมือลืมฉันแค่นั้น ข้อความสั้นๆนั้นเหมือนตบหน้าเธออย่างแรง หัวใจที่อุ่นมาตลอดหลายวัน กลับหนาวเยือกในพริบตา เธอกำโทรศัพท์แน่นน้ำตาคลอเบ้า คุณวิทย์ถ้าทุกอย่างแค่เพื่อลืมใครคนหนึ่ง แล้วฉันคืออะไรในสายตาคุณกันแน่ เสียใจได้ไหมถ้าเธอไม่ใช่แค่ตัวแทน ขวัญข้าวนั่งนิ่งอยู่ปลายเตียงมือยังคงถือโทรศัพท์ไว้แน่น ข้อความจากบุษกรยังคาอยู่ตรงหน้า แม้มันจะไม่มีคำหยาบไม่มีคำข่มขู่แต่มันร้ายกาจที่สุดเพราะมันคือคำพูดของผู้หญิงที่เคยอยู่ในหัวใจของเขามาก่อน เขากำลังใช้เธอเพื่อหนีฉัน ขวัญข้าวลุกขึ้นเปิดลิ้นชักหยิบหนังสือบทกวีเล่มนั้นออกมา เธอเปิดไปยังหน้าสุดท้ายหน้าที่เขาเขียนลายมือไว้ โลกอาจไม่สวยงาม แต่เรายังมีค่าพอให้ใครบางคนเห็น เธอหลับตาแน่นก่อนจะหยิบซองใส่หนังสือยัดมันลงกระเป๋า แล้วโทรหานพทันที ข้าว ฉันขอกุญแจบ้านพักที่บางแสนหลังที่พ่อเคยเช่าไว้ตอนฉันยังเด็ก เกิดอะไรขึ้นเสี่ย ฉันแค่อยากหนีทุกอย่างก่อนที่ฉันจะถลำลึกเกินไป สองชั่วโมงต่อมารถเช่าคันเล็กพาเธอออกจากกรุงเทพ ขวัญข้าวปิดโทรศัพท์ไม่อ่านข้อความจากใคร แม้กระทั่งคุณวิทย์ที่ส่งมาหลายข้อความแล้วว่า คุณวิทย์ขวัญครับเกิดอะไรขึ้น คุณวิทย์ผมโทรหาไม่ได้เลยผมเป็นห่วงนะครับ คุณวิทย์ผมไปหาคุณได้ไหม แต่เธอไม่ตอบ เธอไม่อยากฟังคำปลอบใจถ้ามันไม่ได้มาจากความจริง ตกดึกบ้านไม้สองชั้นติดทะเลที่เธอไม่ได้กลับมานานเปิดไฟเรือง หาหะ ลมทะเลพัดเอาความทรงจำเก่าๆกลับมาเต็มหัว ที่นี่เคยเป็นที่ที่เธอซ่อนตัวจากข่าวเช้าครั้งแรกในวงการ ที่ที่เธอร้องไห้หลังเลิกรากับนักแสดงชายที่เคยคบกันตอนวัยรุ่น และตอนนี้ก็เป็นที่ที่เธอไม่อยากให้ใจตัวเองพังอีกครั้ง ขวัญข้าวนั่งกอดเข่าหน้าระเบียงจนเที่ยงคืน เสียงรถคันหนึ่งแล่นมาอย่างช้า หาหะ เธอรีบลุกขึ้นมองลอดหน้าต่าง คุณวิทย์ เขาไม่ได้แต่งตัวดีแบบทุกครั้ง แค่เสื้อยืดโปโลธรรมดากางเกงผ้าสีเทาและรองเท้าแตะ ใบหน้าเขาดูอ่อนล้าแต่ดวงตายังแน่วแน่เหมือนเดิม เธอเปิดประตูออกไปก่อนที่เขาจะเคาะ สายลมทะเลพัดแรงจนผมเธอปลิว เธอยืนอยู่ในชุดนอนบางๆไม่มีเครื่องสำอาง ไม่มีเสน่ห์ของดารา มีแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเจ็บปวด คุณมาได้ยังไง เสียงเธอแผ่ว ผมถามนบเขาตอบอย่างไม่อ้อมค้อม ผมจะไม่ยอมให้คุณเข้าใจผิดแล้วหายไปแบบนี้ แล้วฉันเข้าใจผิดไหมคะ คุณวิทย์เงียบไปเขาเดินเข้ามาใกล้หยุดห่างแค่เอื้อม เขาคุกเข่าลงต่อหน้าเธอมือวางบนพื้นไม้ระเบียง ขวัญคุณไม่ใช่ตัวแทนใคร คุณไม่ใช่ของเล่นผมไม่เอาอดีตมาทดแทนอนาคต แล้วคุณยังลืมเธอได้จริงหรือ ผมไม่ต้องลืมครับ เพราะหัวใจผมไม่ได้มีพื้นที่ให้สองคนในเวลาเดียวกัน และตอนนี้ทั้งใจผมมีแต่คุณ เธอหลับตาน้ำตาไหลเงียบ ก่อนจะค่อยๆยื่นมือไปแตะแก้มเขา คุณวิทย์ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่เหมาะกับการยืนข้างเสี่ยใหญ่เลยนะคะ เขาจับมือนั้นไว้แน่น งั้นผมจะเลิกเป็นเสี่ยและเป็นแค่คนแก่ที่รักคุณก็พอ ขวัญข้าวหัวเราะทั้งน้ำตา เธอดึงเขาขึ้นจากพื้นแล้วซบลงกับอกเขาเงียบ หาหะ ไม่มีเสียงฝนไม่มีเสียงคลื่นดังไปกว่าหัวใจสองดวงที่เต้นในจังหวะเดียวกัน และมือข้างนั้น ก็ไม่มีใครคิดจะปล่อยอีกเลย เมื่อลมหายใจของฉันมีคุณอยู่ในนั้น รุ่งเช้าณบ้านไม้ริมทะเล ขวัญข้าวลืมตาตื่นท่ามกลางกลิ่นลมหายใจของทะเลและไออุ่นจากผ้าห่มผืนบาง ข้างกายไม่มีใครนอนอยู่แต่เธอได้ยินเสียงบางอย่างจากห้องครัว เธอลุกออกไปอย่างเงียบๆแล้วก็ต้องอมยิ้ม คุณวิทย์กำลังใส่ผ้ากันเปื้อนสีฟ้าลายการ์ตูนปลา ยืนทอดไข่ดาวในกระทะเก่าๆด้วยท่าทางประหม่า เสียงน้ำมันดังสู้เบาๆในขณะที่เขาหันมายิ้มเมื่อเห็นเธอ ผมปลุกคุณไม่ลงแต่กลัวคุณจะหิว ไม่คิดเลยว่าเสี่ยจะทอดไข่เป็น ไม่ได้เป็นแค่เสี่ยครับผมเคยเป็นคนล้างจานในร้านอาหารด้วย ขวัญข้าวหัวเราะเบาๆเดินเข้าไปหยิบช้อนมาช่วยเขาเตรียมจาน เช้านี้ไม่มีใครพูดถึงอดีตไม่มีใครพูดถึงข่าว มีเพียงข้าวต้มร้อนๆไข่ดาวไส้กรอกและกาแฟที่ขมพอดี คุณเคยคิดอยากมีครอบครัวไหมคะ ขวัญข้าวถามหลังจากจิบกาแฟไปหนึ่งอึก คุณวิทย์นิ่งไปพักหนึ่ง ก่อนจะตอบอย่างช้าๆว่า เคยแต่พออายุมากขึ้นผมคิดแค่ว่า อยากมีใครสักคนให้คิดถึงตอนเดินเข้าบ้าน ไม่ต้องมีพิธีไม่ต้องมีรูปถ่าย แค่มีมือไว้จับตอนตื่น และชื่อเธอในเบอร์ด่วนของโทรศัพท์ ขวัญข้าววางแก้วลงเบา หาหะ เธอไม่รู้เลยว่าแค่คำพูดธรรมดาแบบนี้จะทำให้หัวใจเธอเต้นช้าแล้วอุ่นจนเผยยิ้มทั้งหน้าได้ ช่วงบ่ายพวกเขาเดินเล่นริมทะเล ขวัญข้าวเดินเท้าเปล่ากับชายผ้าชุดยาวที่ปลิวตามลม คุณวิทย์ถือกล้องฟิล์มรุ่นเก่าม้วนฟิล์มเพียงม้วนเดียว ผมขอถ่ายคุณไว้หน่อยได้ไหม แต่ฉันไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ ผมอยากได้ภาพที่คุณไม่ได้เล่น แต่อยู่ตรงนั้นเป็นคุณจริงๆ เสียงชัตเตอร์ดังครั้งหนึ่ง ขวัญข้าวหันไปยิ้มกับเขาทั้งผมที่ยุ่งจากลมทั้งรอยยิ้มที่มาจากใจจริง เป็นภาพแรกที่ไม่มีใครกำกับ ไม่มีบทไม่มีคิว มีแค่สายตาของผู้ชายคนหนึ่งที่เห็นว่าเธอสวยที่สุด แม้ไม่มีแสงไฟหรือชื่อเสียงใดห้อมล้อม คืนนั้นใต้แสงดาวเต็มท้องฟ้า ขวัญข้าวนั่งพิงเขาบนระเบียงบ้านไม้ เสียงคลื่นกล่อมให้ใจเงียบและปลอดภัย ฉันกลัวว่าวันหนึ่งถ้าฉันกลับไปวงการแล้วมีใครรู้เรื่องเรา คุณจะกลายเป็นคนที่ถูกดึงมาแปดเปื้อนอีกครั้ง เขาหันมามองเธอในความมืด เสียงเขานุ่มแต่มั่นคง คุณขวัญ ถ้าใครมองผมแปดเปื้อนเพราะรักคุณ ผมยินดีจะเปื้อนจนกลายเป็นสีเดียวกับคุณ เธอสะอื้นในคอรู้สึกเหมือนบางสิ่งที่เคยพังในใจค่อยๆสมานกลับมา เธอไม่รู้ว่าเรื่องของพวกเขาจะเดินไปถึงวันไหน แต่คืนนี้เธอรู้แน่ชัดว่า ลมหายใจของเธอมีเขาอยู่จริง หาหะ รักนี้ถ้าเปิดเผยจะพังไหม หลังจากคืนอบอุ่นริมทะเล ขวัญข้าวกับคุณวิทย์ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอีกเพียงไม่กี่วัน ก่อนที่เธอจะตัดสินใจกลับเข้ากรุงเทพเพราะยังมีนัดแคสงานกับละครเรื่องใหม่ คุณวิทย์ไม่ได้ห้าม เขาเพียงยิ้มแล้วส่งกำลังใจให้เธอในทุกเช้า เหมือนทุกวันที่ผ่านมา ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรผมก็จะอยู่ตรงนี้ และถ้าคุณต้องหายไปจากสายตาทุกคนผมยินดีจะกลายเป็นเงาในมุมเงียบๆแค่ให้คุณยังมีผม แต่วันที่เธอเข้ากรุงเทพได้เพียงวันเดียว ภาพถ่ายชุดหนึ่งก็เริ่มหลุดออกจากเพจข่าวบันเทิงชื่อดัง รูปขวัญข้าวกับชายสูงวัยที่ชายหาด รูปคุณวิทย์จับมือเธอขณะยิ้มให้กล้องฟิล์ม และรูปที่เธอยิ้มให้เขาในขณะที่เธอไม่รู้ว่าถูกจับภาพจากระยะไกล แฮชแท็กเสี่ยกับดารารักต่างวัย พุ่งขึ้นอันดับสองบนเทรนด์ทันที นบโทรหาด้วยเสียงร้อนรน ข้าวรูปหลุดแล้วข่าวเริ่มตามกันให้วุ่นรายการบันเทิงโทรมาหาเธอทุกช่อง ฉันจะออกมาพูดเอง ขวัญข้าวตัดสินใจในพริบตา เธอจะยอมรับ ใช่เพราะครั้งแรกในชีวิตที่ฉันมีความสุขแบบไม่ต้องแสดง คือวันที่อยู่ข้างเขา และฉันจะไม่ยอมโกหกหัวใจตัวเองเพื่อแลกกับชื่อเสียงที่กลวงเปล่า เช้าวันรุ่งขึ้น ขวัญข้าวนั่งให้สัมภาษณ์สดในรายการใหญ่ ทุกคำถามล้วนแรงกล้าและล้ำเส้น แต่เธอนิ่งมั่นคงและจริงใจ ใช่แค่ฉันคบกับคุณวิทย์ เราไม่ได้คบกันเพราะเงินหรือเพราะฉันตกต่ำ แต่เพราะเขาทำให้ฉันกลับมารู้ว่าฉันมีค่าแม้ในวันที่ไม่มีใครจำชื่อฉันได้อีกแล้ว พิธีกรหญิงชะงักไปชั่วครู่ ก่อนจะถามอีกคำถามที่หลายคนอยากรู้ แล้วคุณไม่กลัวเหรอคะว่ารักครั้งนี้จะพัง ขวัญข้าวยิ้มน้ำตาคลอเพียงนิด ถ้าจะพังเพราะความจริง ฉันก็ยอมค่าเพราะฉันไม่อยากให้รักของเรายืนอยู่บนคำโกหก หลังจากวันนั้นเธอไม่ได้ออกงานอีกพักใหญ่ มีคนโจมตีเธอมีคนแซะมีข่าวลือที่เลวร้ายกว่าที่เคยเผชิญ แต่ในวันที่แย่ที่สุด เมื่อเธอเปิดประตูห้องกลับมาจากตลาด คุณวิทย์นั่งรออยู่ตรงโต๊ะกินข้าวพร้อมช่อดอกไม้ธรรมดา หาหะ เขาลุกขึ้นเดินตรงมาหา และพูดประโยคเดียวที่ทำให้เธอร้องไห้ทันที ผมมองคุณจากในทีวีวันนั้น แล้วรู้ว่าต่อให้ทั้งโลกจะดึงคุณออกจากผม ผมก็จะยอมโดนดึงไปกับคุณด้วย หนึ่งปีผ่านไป ข่าวเช้าจางลงเหลือเพียงเสียงชื่นชมจากคนที่เคยตำหนิ ละครเรื่องใหม่ของขวัญข้าวกำลังจะออนแอร์ เธอไม่ใช่ดาวรุ่งอีกต่อไป แต่เธอคือนักแสดงหญิงที่คนดู เชื่อ ในวันเปิดตัวรอบสื่อ เธอเดินพรมแดงคนเดียว แต่เมื่อหันกลับไปที่ปลายทางของเธอ คุณวิทย์ยืนอยู่ตรงนั้น ในมือมีดอกไม้สีขาวดอกเดียว รอยยิ้มที่เธอเคยเห็นครั้งแรกในร้านอาหารใต้เงาไฟสลัว ยังคงอยู่ไม่เคยเปลี่ยน เพราะสุดท้ายแล้ว ความรักอาจไม่ได้ต้องสมบูรณ์แบบ แค่ไม่ต้องหลบแค่ได้กุมมือกันในวันที่ใครๆกำลังมอง ก็พอแล้ว จบบริบูรณ์